สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เปิดเรียนกันมาวันแรกนะครับ หลังจากปิดเรียนกันไป สอง วันนะครับ หลายคนนะครับแหมหยุดไป สอง วันคิดถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนกันหรือเปล่านะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆของน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดูคลิปช่องสมบอยนะครับ ก็ฝากไปแนะนำช่องสมบอยกันด้วยนะครับผมเอาแล้วด้านนู้นยังไงครับแหมพี่แมวทองเหมือนมาเดินทำอะไรนะฮะเหมือนมาเดินอยู่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แมวทองกันหน่อยดีกว่านะครับ สวัสดีครับพี่แมวทองกำลังเดินตามหาใครอยู่ครับเนี่ย สวัสดีครับพี่สมบอย ตอนนี้กำลังเดินตามหาผู้ช่วยอยู่นะครับ พอดีกำลังอยากจะได้คนมาช่วยแบ่งเบาภาระในการตรวจตาจักรวาลต่างๆนะครับ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าทำคนเดียวไม่ไหวแล้วครับ พี่สมบอยพอจะแนะนำใครได้บ้างไหมครับเนี่ย เออพี่สมบอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เออเอายังไงดี ลองไปปรึกษาพี่คอสตูมแมนดูนี่ไหมครับพี่แมวทอง ก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมลองไปปรึกษาพี่คอสตูมแมนดูดีกว่า อ้าวนั่นไงครับพี่แมวทอง พี่คอสตูมแมนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่คอสตูมแมนช่วยอะไรฉันหน่อยสิ ช่วงเนี้ยจักรวาลมีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันทำคนเดียวไม่ไหวแล้วอ่ะ นายพอจะไปช่วยฉันได้ไหม
อะไรนะจักรยานเหรอจักรยานเสียเหรอไปซื้อใหม่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ จักรวาลน่ะจักรวาล ตอนนี้ที่จักรวาลกำลังมีปัญหาเต็มไปหมดเลย ฉันทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว อยากให้นายไปช่วยด้วยน่ะ
เฮ้ยไม่เอาอะอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วมีส้มตำไก่ย่างให้กินทุกวัน
โอ้ว่าแล้วคอสตูมแมนต้องไม่ไปแน่เลย เอ๊ะแล้วเราจะเอายังไงดีเนี่ยทำคนเดียวไม่น่าจะทันแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยฉันนึกอะไรออกแล้วนายลองไปชวนการ์ตูนด็อกดูดิช่วงนี้ดูการ์ตูนด็อกน่าจะว่างนะเห็นไม่ได้ออกมาหลายคลิปแล้ว
เออจริงด้วยสิ ถ้าทำให้การ์ตูนด็อกเป็นร่างทองนะ ก็น่าจะเหมาะอ่ะ เพราะว่าการ์ตูนด็อกเนี่ยสามารถใส่ผ้าคลุมแบบฉันได้ จะได้เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกรวดเร็ว ว่าแต่การ์ตูนด็อกตอนนี้อยู่ที่ไหนเหรอ เฮ้ยนายสองคนคุยอะไรกันอยู่เหรอ
อ้าวนั่นไงโผล่มาพอดีเลยแม่ตายยากจริงนะเราพูดถึงก็โผล่มาเฉยเลย
การ์ตูนด็อกช่วงนี้ว่างไหม พอดีอ่ะฉันต้องการคนช่วยหน่อย ตอนเนี้ยทั่วทั้งจักรวาลมีเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมด ฉันจัดการคนเดียวไม่ไหวแล้ว อ๋องั้นเหรอ ได้สิการ์ตูนแคท ฉันกำลังว่างอยู่พอดีเลย
เออน่าจะว่างนะเห็นไม่ได้ออกมาหลายคลิปแล้ว
นี่คอสตูมแมนอย่าแซวการ์ตูนด็อกแบบนั้นสิ เฮ้เดี๋ยวนะ โอ้ยงานเข้าอีกแล้ว มีเรื่องด่วนแล้ว นี่คอสตูมแมน ฉันฝากภารกิจการ์ตูนด็อกให้หน่อยนะ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ ฝากหน่อยนะคอสตูมแมน
อ้าวไอ้นี่นี่หนีไปอีกแล้วแม่ชอบทิ้งเรื่องไว้เราตลอด
นี่คอสตูมแมนสรุปมันเรื่องอะไรกันเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกไอ้แมวทองมันบอกว่าช่วงเนี้ยไข้หวัดไก่ระบาดอยากหาคนมาช่วยกำจัดไก่ให้หน่อย
ฮะ มีงี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่การ์ตูนด็อกนายช่วยไปจับไก่มาให้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวเอาไปไว้ข้างนอกห้องนี้เลยนะเดี๋ยวฉันจะจัดการต่อเองโอเคนะเริ่มภารกิจได้เลย
เฮ้งงกับไอ้เจ้าคอสตูมแมนเหมือนกันนะเนี่ยมันให้เรามาหาไก่ไปทำอะไรเนี่ยอ่ะไหนๆก็ไหนๆจับไก่ไปให้มันสักหน่อยแล้วกันนี่คอสตูมแมนฉันจับไก่มาให้นายได้แล้วฉันไปจับมาได้ตั้งห้าตัวเนี่ย
เออเออเก่งมากนะมีฝีมือดีมากนี่นายไปพักได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง
นายใช้ฉันช่วยอะไรอีกไหมบอกมาได้เลยนะคอสตูมแมน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือจัดการเองไปไปพักได้แล้ว
เอ๊เรื่องมีแค่นี้จริงเหรอเนี่ยถ้าเรื่องแค่นี้นะแมวทองดูไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จโกแม่ฉลาดจริงๆเลยเราได้กินไก่ย่างโดยไม่ต้องออกแรงฉลาดสมกับเป็น costume man จริงๆเลยฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนะได้กลิ่นเหมือนไข่ย่างอะไรอยู่อ้าวคอสตูมแมนนายกำลังทำอะไรน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังกำจัดเชื้อโรคอยู่เนี่ยฆ่าเชื้อโรคเนี่ยต้องใช้ความร้อนไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อโรคมันระบาดนะ
นี่คอสตูมแมนการ์ตูนด็อกเป็นยังไงกันบ้างไปถึงไหนแล้ว
อ้าวเวละไอ้นี่มาเดี๋ยวมันต้องบ่นเราแน่เลย
ทำอะไรกันอยู่อ่ะแล้วทำไมการ์ตูนด็อกยังเป็นร่างเดิมอยู่ล่ะนี่คอสตูมแมนได้บอกการ์ตูนด็อกไปหรือเปล่าเนี่ยนี่แมวทองคอสตูมแมนบอกแค่ว่าให้ฉันไปล่าไก่มาบอกว่าตอนนี้โรคไข้หวัดไก่กำลังระบาด
อ้าวเวรและความจริงถูกเปิดเผย
โอ้คอสตูมแมนนี่ฝากเรื่องให้ช่วยทำให้การ์ตูนด็อกกลายเป็นร่างทองแต่ดันไปหลอกให้เขาไปจับไก่มาให้ตัวเองกินโหใช้ไม่ได้เลยคอสตูมแมนไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเองโอ้เอาอีกแล้วงานเข้าอีกแล้วการ์ตูนด็อกรอฉันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมาไม่ต้องไปฟังไอ้คอสตูมแมนมาแล้วนะ นี่คอสตูมแมนทำไมต้องมาหลอกกันด้วยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้หลอกซะหน่อยไอ้ร่างทองฉันก็ทำได้ ฉันขอเติมพลังให้ตัวเองก่อนไงการจะเสกร่างทองเนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะนะเฟ้ย
เอาอีกแล้วนายโม้หรือเปล่าเนี่ย
อ้าวไม่เชื่ออีกถ้าไม่เชื่อก็ลองถามคนดูช่องสมบอยดูดิว่าทำเป็นร่างทองได้จริงเปล่าจริงไหมครับน้องๆครับพี่คอสตูมแมนสามารถเสกให้กลายเป็นร่างทองได้ใช่ไหมครับ
เอ้ยไม่อยากจะเชื่อนะว่านายทำได้อะแต่เรื่องที่ว่านายขี้แตกตอนนั้นน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เฮ้ยมีไหนใครบอกขี้แตกไม่มีไม่มีมั่วแล้วเอามาตอนนี้พลังฉันเต็มแล้วเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนเลยนะเดี๋ยวฉันจะทำให้นายเป็นร่างทองเอง
ทำได้จริงไหมเนี่ยคอสตูมแมนอย่าหลอกกันอีกนะ
เออทำได้ดิคนดูยังรู้เลยเอาตั้งจิตให้ดีนะเดี๋ยวฉันจะแปลงร่างให้นายเองโอ้มลุกเกยมลุกเกยมลุกเกยโอ้มลุกเกยมลุกเกยจงกลายเป็นร่างทอง อ้าวหายไปไหนแล้ววะ
ฉันอยู่นี่คอสตูมแมนนายทำอะไรเนี่ย
อ้าวโอ้โทษทีโทษทีเสกคาถาผิดอีกแล้วลืมเพลงลืมเพลงต้องขอเพลงจากพี่สมบอยด้วยพี่สมบอยขอเพลงหน่อยครับ
จัดไป
โอ้มลุกเกยมลุกเกยมลุกเกยโอ้มลุกเกยมลุกเกยจงกลายเป็นร่างทอง อ้าวเฮ้ยเอ้ยรอบนี้ก็ยังไม่ทองอีกเลยเฮ้ยแล้วทำไมฟันเป็นอย่างนั้นน่ะ
คอสตูมแมนนายทำอะไรให้ฉันเนี่ยทำไมฟันฉันยื่นมาก็ได้ขนาดนี้
อ้าวเฮ้ยกลายเป็นหมาฟันเหยินไปเลย <laughs> เฮ้ยก็ดูตลกดีนะเอ้ยร่างนี้ก็น่ารักดีนะการ์ตูนด็อก
น่ารักบ้านแกได้เด้ทำให้ฉันเป็นเหมือนเดิมเลยนะ
ตลกดีว่ะเฮ้ยหมาฟันเหยินด้วยหมาฟันเหยิน <laughs> เอ้ยหน้าแกตลกดีว่ะเฮ้ยแต่ว่าการ์ตูนด็อกฉันมีอะไรจะบอกฉันขอโทษทีเมื่อกี้ฉันใช้พลังไปทั้งสองรอบแล้วพลังฉันหมดแล้วอ่ะฉันเสกร่างไม่ได้แล้วทำยังไงดีอ่ะตอนเนี้ยสงสัยต้องให้ ที โอ ที แอล มาจัดการนะ
การ์ตูนด็อกเกิดอะไรขึ้นกับหน้านายน่ะแมวทองช่วยฉันด้วยนี่เจ้าคอสตูมแมนน่ะมันหลอกฉันมันบอกว่าเสกเป็นร่างทองได้เสกไปเสกมาดูสิฉันกลายเป็นฟันเหยินไปแล้วโอ้การ์ตูนด็อกเป็นไงล่ะฉันบอกนายแล้วอย่าไปฟังเจ้าคอสตูมแมนมากถึงแม้มันจะเคยเสกให้ดาร์คไซเรนเฮดเป็นร่างทองได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกครั้งนะ
เอ้ยแมวทองแกพาใครมาด้วยน่ะ
ทำไงเนี่ยเพื่อนมีวิธีแก้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรการ์ตูนด็อกไม่ต้องห่วงนี่ฉันพาท่านเทพโคลอสซัสมาพอดีเลยเดี๋ยวฉันให้ท่านเทพนะจัดการให้นายเป็นร่างทองเลยละกันนะ
เออรอดตัวไปตูนึกว่าจะโดนการ์ตูนด็อกจัดการซะแล้ว
โอ้โหใครเสกร่างให้เจ้าน่ะการ์ตูนด็อกท่านเทพทองครับฝากเพื่อนผมด้วยนะครับช่วยเสกการ์ตูนด็อกให้กลายเป็นร่างทองและติดผ้าคลุมให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับท่านเทพครับได้เลยไม่มีปัญหาเพื่อเป็นการตอบแทนที่ตอนนั้นเจ้าช่วยข้าไว้เอาล่ะการ์ตูนด็อกตั้งจิตให้ดีนะ
เออดีจริงได้ดูโชว์อีกแล้วชอบดูท่านเทพทองเต้นจริงๆเลย
โอ้มาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยโอ้มาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยการ์ตูนด็อกจงกลายเป็นร่างทอง โอ้โห มาแล้วครับนี่ครับการ์ตูนด็อกร่างทองนะครับโอ้โหแถมมีผ้าคลุมด้วยนะครับเหมือนแมวทองเลยนะครับแม่เอาล่ะการ์ตูนด็อกตอนนี้นายก็ได้กลายเป็นร่างทองแล้วนะแถมมีผ้าคลุมด้วยเนี่ยยังไงฉันขอบใจนายมากนะที่อาสาจะไปช่วยฉันน่ะยินดีเลยเพื่อนแล้วก็ขอบใจนายมากนะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านเทพทองด้วยนะครับที่อุตส่าห์ทำให้ผมกลายเป็นร่างทองแบบนี้
ไม่เป็นไร ด้วยความยินดี
เอาล่ะการ์ตูนด็อกทองนายพร้อมจะไปลุยภารกิจกับฉันหรือยังพร้อมเสมออยู่แล้วการ์ตูนแคททองโอเคดีเลยถ้างั้นพวกเราพาท่านเทพทองกลับไปส่งที่บ้านท่านกันเถอะได้เลยการ์ตูนแคททองแต่เดี๋ยวนายนำไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันตามไปฉันขอจัดการอะไรบางอย่างแถวนี้ก่อน
ฮะอะไรมันจะจัดการอะไรแถวนี้อีกแถวนี้ก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลย
เจ้าพวกคนโกหกหลอกลวงเนี่ยมันจะโดนโดนสักป้าบฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวฉันตามไปนะแคททองเดี๋ยวฉันกับท่านเทพขอล่วงหน้าไปก่อนนะรีบตามมานะแม่เรื่องราวก็จบลงด้วยดีนะครับแม่หลังจากการ์ตูนด็อกทองนะครับพยายามจะแปลงร่างเป็นร่างทองแต่ว่าคอสตูมแมนนั้นนะครับมัวทำให้เสียเวลาอยู่ได้นะฮะแม่และเป็นยังไงครับคอสตูมแมนตอนนี้โอ้โดนการ์ตูนด็อกทองวิ่งไล่เลยนะครับสุดท้ายนะครับการ์ตูนด็อกนะครับก็สามารถกลายร่างเป็นร่างทองได้นะครับโอ้โหแล้วน้องๆดูแล้วเป็นยังไงครับการ์ตูนด็อกทองร่างนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมบอยกันด้วยนะครับ
เอ๊ะอะไรใครโกหก ไม่ได้โกหกเลย พี่เดอะบอยขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งเอ๊ะพี่เดอะบอยวันก่อนผมเปิด YouTube เเห็นพี่ไปออกช่องที่ช่องโอเว่นด้อมด้อมอะไรมาด้วยเปล่า
อ๋อใช่แล้วครับคอสตูมแมนเมื่อวันก่อนนะครับพี่สมบอยนะครับได้ไปร่วมปราบสัมภเวสีกับเฮฟวี่และโซเจอร์ที่ช่องโอเว่นคิงดอมมานะครับโอ้โหสนุกมากเลยนะครับแม่น้องๆบางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับอย่าลืมกดไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับช่องโอเว่นคิงดอมนะครับสนุกมากๆเลยนะครับอย่าลืมตามดูด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมตามดูกันนะครับสวัสดีครับ